มาแล้วค่ะบอนสีสวยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมแม่พันธุ์แล้วก็ต้นลูกกันนะคะ วันนี้มีไม้เหลืองมาแบ่งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 10 เดือน 10 นะคะ กลับมาพบกันกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็อยู่ในสวนเช่นเดิมนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะสวนสานิตบอนสีหนูอยู่ที่ค่ะหนูอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะพาไปชมบอนสีสวยๆนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยทักทายได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาชมทั้งแม่พันธุ์แล้วก็ต้นลูกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อ๋อลืมแจ้งนะคะสำหรับค่าจัดส่งแล้วก็การสั่งซื้อต้นไม้นะคะ สามารถสั่งได้ทางการโทรนะคะ การทักไลน์มาหรือว่าทักเฟซมาก็ได้นะคะ เฟซไลน์เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้นะคะ เบอร์โทรก็จะขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะ 0642824363 นะคะสำหรับใครที่ ไม่มีไลน์นะคะ ก็ทักเฟซหรือว่าโทรโดยตรงได้เลยนะคะ โทรได้ตลอดค่ะ เจอคลิปตอนไหนโทรตอนนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ หนูจะอยู่กับโทรศัพท์ตลอดนะคะ แต่ว่าโทรศัพท์ถ้าหนูไม่อยู่ก็จะมีพ่อหรือแม่รับให้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือมหาดไทยนะคะ มหาดไทยก็จะมีกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ โตเขาจะเป็นสีเข้มๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาเข้มตั้งแต่เด็กนั่นแหละค่ะ คือแล้วเขาก็จะมีเม็ดชมพูตัดนะคะเนี่ยค่ะเม็ดเล็กๆเล็กๆนะคะ ใช่นะคะ เป็นเม็ดชมพูบนพื้นใบค่ะ อันนี้มีแบ่ง 80 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ไก่นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ ออกแบบโทนแดงนะคะ บางต้นก็จะมีแบ่งนะคะ แต่ต้นนี้ยังไม่มีลูกนะคะ ลูกชุดแรกหมดไปแล้วนะคะสำหรับลูกไม้ไก่แดงตัวนี้นะคะ หนูจะเรียกลูกไม้นะคะ เขายังไม่มีชื่อของตัวเองค่ะตัวนี้ อันนี้นะคะที่พามาดูเมื่อวานนี้นะคะเขา ถามว่าตรงนี้หล่อน้ำไว้ไม่ได้หล่อนะคะ เพราะว่าหนูจะต้องการให้เขาลงหัวนะคะ จะอยู่ตรงทางเดินตรงนี้ค่ะ ระหว่างตู้นะคะ เดี๋ยวหนูจะค่อยๆไล่ให้ชมนะคะ ว่ามีพันธุ์อะไรบ้างที่อยู่ตรงนี้นะคะ เตรียมทำจำนวนชุดใหม่เพิ่มเติมนะคะ บางพันธุ์ก็ยังมีจำนวนอยู่ บางพันธุ์ก็จำนวนหมดไปแล้วนะคะ อย่างตัวนี้ก็คือนางรากสดป้ายนะคะ นางรากสดป้ายเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ยังพอมีจำนวนอยู่นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่100 บาทนะคะ แบบป้ายนะคะ เนี่ยค่ะ ถ่ายยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ตรงทางเดินแคบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภูพิงทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะภูพิงก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่150 บาทนะคะ กระถาง4นิ้ว เนี่ยค่ะบางหลายๆคนถามมาว่าจอมนะคะสามารถเอาไปผ่าซ้ำได้หรือเปล่าจอมผ่าซ้ำได้นะคะเมื่อผ่านไปอายุเขาก็จะสร้างหัวขึ้นมาใหม่แล้วก็ผ่าหัวเขาได้เหมือนเดิมนะคะอันนี้ภูพิงค่ะแล้วก็ถัดไปนะคะก็จะเป็นนาลีบุรพานะคะตัวนี้ก็มีแบ่งกระถาง4นิ้ว150 บาทเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มมีใบใหม่ กลางออกมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็มีแบ่งอยู่นะคะสำหรับนาลีบุรพากับภูพิงเนี่ยค่ะ มีแบ่งอยู่ต้นละ150นะคะ นี่นะคะไม่ได้หล่อนะคะก็คือต้องการให้เขาลงหัวนะคะตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตรงนี้นะคะจะหล่อน้ำตลอดเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เอาไปทำจำนวนชุดใหม่นะคะก็เลยจะหล่อน้ำทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็นาลีบุรพานะคะจะพามาดูตรงนี้ค่ะลูกไม้หูยกนะคะที่หนูมีแบ่งออกไปนะคะอันนี้มีแบ่ง150 บาทนะคะอันนี้คือให้ดูต้นแม่เขานะคะเดี๋ยวจะพาไปชมต้นลูกค่ะ นี่นะคะหูเขาจะไปถึงก้านเลยนะคะใบสวยมาก ใบแข็งด้วยนะคะตัวนี้ใบเขาจะแปลกกว่าเพื่อนนะคะเขาเรียกว่ากึ่งกาบกึ่งใบพัดนะคะตัวนี้นี่ค่ะฟอร์มต้นแม่เขา เดี๋ยวจะพาไปชมลูกนะคะวันนี้มีลูกมาแบ่ง150ค่ะอันนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะลูกไม้เมล็ดของที่สวนเองตัวนี้ยังไม่ได้ทำจำนวนเลยนะคะเขายังทำจำนวนไม่ได้นะคะใบเขาจะพิ้วด้วยนะคะเนี่ยค่ะสวยมาก อันนี้จะเป็นสุดปรารถนานะคะสุดปรารถนาก็จะมีกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่ที่100 บาทก็จะเริ่มกัดเม็ดจุดๆแดงๆแบบนี้มาแล้วนะคะ อันนี้ต้นแม่ลิขิตสวรรค์นะคะลิขิตสวรรค์ก็มีแบ่ง200 บาทนะคะเป็นไม้ป้ายค่ะ นะคะสวยมากป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะตัวนี้นี่ค่ะอันนี้คือเทพนรสิงห์นะคะใบที่มือหนูนี่เพิ่งกลางเลยนะคะ ก็เวลาเขากัดเต็มจะกัดสีชมพูแบบนี้นะคะตัวนี้ก็มีแบ่งนะคะมีกระถาง4นิ้วแบ่งตอนเด็กจะเขียวนะคะอยู่ที่200 บาทนะคะ นี่ค่ะพามาดูพร้อมตอนโตนะคะจะเป็นประมาณไหนเพราะว่าตอนเด็กเขาจะเขียวดูไม่ออกเลยนะคะว่าจะโตไปแบบไหนนี่ค่ะลูกไม้สีเหลือบนะคะ ที่สีแต่ละใบจะไม่เหมือนกันนะคะที่หนูมีต้นลูกแบ่งอยู่นะคะแต่ว่าถ้าใครสนใจกระถาง6นิ้วนะคะก็มีแบ่งเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะฟอร์มนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคาเอาไป420 บาทนะคะกระถางนี้สีสวยมากนะคะแดดออกพอดีเลย นี่ค่ะ ฟอร์มไม่สูงนะคะ นี่จะเป็นโชคล่ำซำนะคะตัวนี้ นี่ค่ะอย่างต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดเหมือนกันชุดเดียวกับใบผิวๆนะคะ นี่ใบสวยมาก อันนี้คือผีเสื้อสมุทรนะคะหน้านี้หนูจะเรียกว่าหน้าออกชมพูนะคะเขาจะมีหน้าม่วงอีกหน้าหนึ่งคือมันมีหลายหน้าอยู่นะคะแต่ว่าหน้าจะไม่เยอะเท่าพญามนนะคะนี่ค่ะให้ดูใบชัดๆใบจะใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่งกระถาง4นิ้วอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะเพิ่งเริ่มกัดสีมานิดหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยค่ะถอยให้ดูมุมกว้างๆนะคะว่าเวลาฟอร์มมันเต็มฟอร์มนะคะฟอร์มจะสวยมาก อันนี้มหาราชานะคะมหาราชา เวลากัดสีจะเป็นโทนประมาณนี้นะคะตอนเด็กๆจะเป็นพื้นขาวๆนะคะตัวนี้นะคะหนูไม่แน่ใจว่าจำนวนหมดหรือยังแต่ถ้ามีอยู่นะคะหนูจะแบ่งไปที่50 บาทค่ะ นี่ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นต้นแม่ดารารายนะคะดารารายก็จะใบแข็งๆนะคะตัวนี้ก็ เขาเรียกอะไรใบพุ่มสวยนะคะนี่ ของหนูอาจจะแน่นไปนิดนึงนะคะแต่พุ่มเนี่ยสวยมากเลยอาจจะมีใบอื่นบางบ้างนะคะเนี่ยค่ะ ดารารายนะคะตัวนี้มีกระถาง4นิ้วนะคะแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากได้กระถาง6นิ้วเดี๋ยวหนูเช็คให้นะคะแป๊บหนึ่ง อ่ะมาแล้วกระถาง6นิ้วนะคะแต่ฟอร์มใบนี่อาจจะ ไม่ค่อยเป็นทรงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเขาเบียดกันนะคะใครรับกระถางนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคา280 บาทนะคะมีต้นเดียวค่ะใบดกมากนะคะ ดารารายนะคะอันนี้นะคะ ลูกไม้ไก่ชมพูตอนโตนะคะสีจะแจ่มมากๆเลยนะคะกัดแบบชมพูเข้มๆนะคะตัวนี้อันนี้ก็มีแบ่งนะคะ50 บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้วนะคะเผื่อใครสนใจนะคะ ลูกไม้ไก่อันนี้จะออกโทนชมพูนะคะ ตัดแบบชมพูบานเย็นเข้มๆเลยนะคะแล้วก็จะมีคุ้มซับนะคะกระถาง6นิ้วนะคะ สังเกตได้ว่าใบจะเยอะมากนะคะแต่ฟอร์มเขาจะไม่สูงค่ะฟอร์มจะประมาณนี้แหละค่ะเตี้ยๆนะคะอันนี้ก็สีเรียบร้อยนะคะคุ้มซับหนูขออยู่ที่ราคา280 บาทเช่นกันนะคะกระถางนี้เป็นกระถาง6นิ้วกระถางใหญ่แล้วนะคะนี่ฟอร์มสวยมาก อันนี้คือปีกหงส์นะคะ นี่ตรงนี้ก็ใช่ค่ะปีกหงส์นะคะ นี่ค่ะปีกหงส์ตอนนี้มีกระถาง4นิ้วแบ่งนะคะก็จะอยู่ที่ราคา250 บาทนะคะปีกหงส์เป็นไม้ ถ้าจำไม่ผิดนะคะเขาจดทะเบียนเมื่อปี2ปีก่อนนี่นะคะสำหรับปีกหงส์สวยมากนะคะทรงใบมันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะใบแบบเรียวๆหน่อยนะคะแล้วก็กัดแดงๆลายๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นกระถาง4นิ้วอีกทีหนึ่งนะคะปีกหงส์ค่ะตอนนั้นหนูมีแบ่งกระถาง6นิ้วไปนะคะตอนนี้ต้น4นิ้วเริ่มมีแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาไปให้ดูนะคะสวยมาก ด้านขวานี่เป็นภูพิงนะคะ ภูพิงจอมเขาค่ะตัวนี้ อันนี้ก็ยักษ์นะคะยักษ์เหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจชื่ออะไรนะคะเดี๋ยวถ้าหนูนึกได้นะคะเดี๋ยวหนูจะขึ้นชื่อให้อีกทีนึงนะคะยักษ์ตัวนี้จำได้ว่าปล่อยออกไปแล้วนะคะแบ่งออกไปแล้วเนี่ยค่ะเหลือตั้งแม่ชุดที่2ไว้อีก2ต้นค่ะตัวนี้จะเป็นพราวนะคะพราวก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้วก็กัดสีมาแล้วนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะพราวจะเป็นไม้แบบ เปิดๆแล้วก็กัดชมพูมานะคะสีสวยมาก นี่อันนี้จะเป็นพิกุลทองนะคะพิกุลทองไม้เก่าค่ะ ตัวนี้ยังผ่าไม่ได้จำนวนมาเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีแบ่งเราจะมาแจ้งนะคะสำหรับตัวนี้ นพเก้านะคะ จะเห็นได้ว่าโตขึ้นเขาก็จะป้ายแต่ละใบไม่เหมือนกันอย่างที่หนูบอกนะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะสำหรับนพเก้านะคะ ก็จะมีแบ่งกระถาง4นิ้วอยู่ที่100 บาทนะคะ วันนี้พามาชมต้นแม่ค่ะ เพราะว่ายังไม่ถ้าจำไม่ผิดไม่เคยพามาชมเลยนะคะ ตรงนี้สำหรับนพเก้านะคะนี่สวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นมนเทียนทองนะคะ มนเทียนทอง นี่อันนี้ใบอาจจะไม่ดกเท่าไหร่นะคะ นี่ ความกัดสีของเขาก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะสำหรับมนเทียนทองก็จะมีกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่150 บาทนะคะ ตัวนี้กระถาง4นิ้วก็เริ่มกัดมาแล้วเหมือนกัน อันนี้ชุดแม่พันธุ์นะคะ แน่นๆนิดนึง นี่ สวยมากนะคะตัวนี้ แล้วก็พามาชมโทนเข้มๆนะคะ โทนนี้ก็จะเป็น นินเพชรนะคะ นินเพชรใครชอบโทนแบบ ออกไปทางดำเลยนะคะ จริงๆเขาก็ออกโทนน้ำตาลเข้มเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามองโดยรวมนะคะ เขาจะออกมืดๆไปทางดำเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้ว อันนี้จะเป็นทิศทักษิณตอนโตนะคะ บอนเก่านะคะสำหรับตอนเด็กจะไม่มีเม็ดขาวๆนะคะ ตัวนี้หนูแบ่งออกไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าทำจำนวนชุดใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาแบ่งอีกนะคะ นี่อันนี้ก็ใบกลมค่ะน่ารักมาก อันนี้หนูไม่แน่ใจชื่อนะคะ ระหว่างรัตนาธิเบศรหรือ จังหวัดสงขลานะคะ เดี๋ยวหนูจะไปเช็คชื่อให้อีกทีนะคะสำหรับตัวนี้ ป้ายเขาหายไปค่ะ ฝนตกกระเด็นกระดอนหมดนะคะ นี่อันนี้ก็ไม้กระดูกนะคะ ไม้กระดูกคือไม้ที่เส้นใบชัดแบบนี้นะคะ แต่ว่าทรงใบแล้วแต่นะคะ ทรงใบแล้วแต่แต่เขาดูที่เส้นใบนะคะ ไม้กระดูกสวยมาก นี่ค่ะ สวยมากนะคะตัวนี้ เนี่ยค่ะ เอกชัยนะคะ เวลากัดสีเขาจะเป็นโทนชมพูนะคะ ตัวนี้ก็ใบแบบเรียวๆยาวๆนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่งนะคะ ตอนเด็กเป็นสีเขียวนะคะ เป็นโทนแบบสีเขียวแบบสายพระเนตรนะคะ ตอนเด็กก็เขียวสายพระเนตรนะคะ ก็แต่ว่าโทนชมพู เอกชัยจะกัดโทนชมพูนะคะ แต่ถ้าสายพระเนตรจะกัดแดงนะคะ ทรงใบคล้ายๆกันเลย อันนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะสำหรับเอกชัยค่ะ ช่วงนี้ไม้จะหน้าเงาๆหน่อยนะคะ เนื่องจากเขาโดนน้ำฝนตกชะใบทุกวันเลยนะคะ ไม่มีเว้นเลยค่ะช่วงนี้นะคะ น้ำยังค้างใบอยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวงซับนะคะ พวงซับสวยมากนะคะ พวงซับ ตัวนี้ตอนเด็กๆก็จะออกโทนเขียวๆนะคะตอนโตจะออกแสดๆนิดนึง นะคะเนี่ยค่ะ พวงซับนะคะ เนี่ยค่ะคนละโทนกับสายพระเนตรนะคะสำหรับ เอกชัยนะคะหลายคนอาจจะสับสนนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเขาเขียวเหมือนกันเลยนะคะตัวนี้ นางเกาสุริยานะคะนางเกาสุริยาตอนเด็กเป็นพื้นขาวนะคะพื้นสีนี้ค่ะนะคะยังไม่มีกัดชมพูมานะคะแต่ตอนโตสวยมากนางเกาสุริยานะคะเวลาเข้าฟอร์มแล้วมันจะแบบ ใบสวยนะคะใครชอบโทนหวานๆน่าจะชอบโทนนี้นะคะตัวนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วนะคะเขายังไม่กัดสีชมพูมานะคะ แต่ว่า สวยนะคะตัวนี้นางเกาสุริยาเขาอยู่ตับรามเกียรติ์นะคะตับรามเกียรติ์นี่ค่ะ ลูกไม้ตัวนี้น่ารักมากค่ะเม็ดมันแบบ สวยนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยแอบโดนหนอนกินไปนะคะ นี่สวยมากเลย อันนี้หนุมานชนธงนะคะตอนโตจะเป็นพื้นออกชมพูนะคะแต่ตอนเด็กเขาก็ยังพื้นขาวอยู่นะคะ อันนี้ก็มีแบ่ง120นะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วตอนเด็กพื้นจะกัดขาวนะคะชมพูแบบนี้จะขึ้นตอนโตนะคะข้อแตกต่างระหว่างพวก เชิญธงกับหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ นี่ค่ะเป็นทรงใบกับพื้นนะคะพื้นสีชมพูแบบนี้นะคะใบเงามากค่ะอันนี้คือ สุวรรณภูมินะคะแต่ใบล่าสุดเนี่ยไหม้ไปแล้วนะคะเพราะว่าฝนมันตกสลับกับแดดนะคะมันก็จะมีใบไหม้บ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเลยนี่สุวรรณภูมิก็มีแบ่ง80นะคะเป็นไม้ที่หน้าเงาหน้าใบ มันๆนะคะนี่ค่ะ สวยมากตัวนี้มีแบ่ง80 บาทกระถาง4 นิ้วค่ะโตมีหูใต้ใบด้วยนะคะตัวนี้เป็นบอนเก่านี่ค่ะพามาดูราหูอมจันทร์ด้วยนะคะราหูอมจันทร์ก็จะมีแบ่ง120 บาทนะคะอย่างที่ตอนเด็กๆมันจะเป็นสีมืดๆนะคะ นี่โตมาจะกัดแบบขาวๆแบบนี้ขึ้นมานะคะราหูอมจันทร์มีแบ่ง120ค่ะกระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นสิริโชคนะคะจะกัดชมพูนะคะตัวนี้ก็มีแบ่ง100 บาทนะคะสิริโชคต้นแข็งมากนะคะตัวนี้นี่รากทะลุเรียบร้อยนะคะอันนี้จริงๆเขาเป็นไม้เขียวนะคะตอนเด็กเนี่ยค่ะดูจากใบล่างแล้วเขาก็จะกัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะตัวนี้เริ่มกัดมาแล้วค่ะ100 บาทชื่อดีนะคะสิริโชคเทวกรรมลังรักนะคะตัวนี้เป็นแบบด่างนะคะ นี่ด่างตัวนี้หนูให้ไปอยู่ที่ไซส์นี้100 บาทนะคะเหมือนจะมีต้นเดียวค่ะให้ไป100นะคะรากทะลุแล้วค่ะเห็นรากขาวๆออกมาจังหวัดขอนแก่นนะคะตัวนี้เป็นจังหวัดที่ใบกลมนะคะสีแดงก้านก็แดงนะคะตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทค่ะจังหวัดขอนแก่น อันนี้เหลืองสดุดีนะคะเหลืองสดุดีหนูให้ไปราคา150 บาทนะคะเหลืองสดุดีค่ะนี่ค่ะ อันนี้ฟอร์มสวยมากนะคะอันนี้คือ เวียงเจ้าเงาะนะคะเวียงเจ้าเงาะกระถาง4 นิ้วนะคะหนูให้ไปราคา120 บาทค่ะเวียงเจ้าเงาะ อันนี้ลูกไม้นะคะ สีสวยมากนะคะ ตัวนี้ เส้นใบจะชัดๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะ หนูขอรหัสเป็นรหัส เอาเป็นขอขวดแล้วกันนะคะ เพราะยังไม่เคยใช้รหัสนี้ รหัสขอขวด50 บาทค่ะ เขาจะออกสีแบบ เนี่ยค่ะ สีประมาณนี้เลย อาจจะมีแดงแทรกนิดหน่อยนะคะ โดยรวมสวยมากโทนสีนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น สร้อยสังวาลนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าไม้เขาจะเงาๆนะคะ โตจะเริ่มกัดเม็ดมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้หนูขออยู่ที่80 บาทนะคะสร้อยสังวาลค่ะ สีสวย อันนี้ก็สร้อยสังวาลเหมือนกันนะคะ แต่สร้อยสังวาลต้นนี้นะคะ จะอยู่คู่กับไก่สุดสงวนนะคะ ถ้าใครรับนะคะสร้อยสังวาลต้นนี้หนูขออยู่ที่100 บาทนะคะ บอกว่าสร้อยสังวาลคู่กับไก่สุดสงวนก็ได้นะคะ อันนี้เทวกรรมลังรักแบบไม่ด่างนะคะ ไม่ด่างเขาก็จะกัดแดงมานะคะ เริ่มกัดมาแล้วด้วยนะคะ ต้นใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ไป70 บาท กระถาง4 นิ้วนะคะ ลากทะลุแล้วค่ะ นี่นะคะ เอียงมากกลัวคว่ำนะคะ นี่ให้ไป70 บาทค่ะ จบพระนครนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าจบพระนคร ยิ่งโตยิ่งใบใหญ่นะคะ จบพระนครจะอยู่ตับเสาเลื่อนนะคะ เทวดาเสาเลื่อน ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ บอนเก่าค่ะตัวนี้นะคะ ในตับนี้น่าจะมีประมาณ10 ตัวนะคะ ถ้าหนูจำไม่ผิด ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบอนเก่านะคะ จบพระนครค่ะ100 บาท เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่นะคะ สีลำพูนนะคะ ตัวนี้จะออกโทนแบบ ส้มนิดนึงนะคะ ออกไปทางส้มเลย ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ สีลำพูน อันนี้วังทองนะคะ วังทองก็มีแบ่งกระถางละ100 บาทนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่เส้นใบดำเลยนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ตัวนี้เป็นไม้ผ่ามานะคะ เม็ดละเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เป็นออกแบบเหลืองๆเหลือบส้มนิดหน่อยแบบนี้นะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา200 บาทนะคะ ลูกไม้ตัวนี้ นางรากสดป้ายนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ นางรากสด นี่ค่ะ อันนี้พรนับพันนะคะ พรนับพันนี้แบ่ง100 บาทค่ะ พลอยชมพูนะคะพลอยชมพูตัวนี้จะโทนเข้มๆนะคะ ตัวนี้แบ่งไปอยู่ที่80 บาทนะคะพลอยชมพู อันนี้ซับทวีคูณนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ตัวนี้ให้ไปราคา150นะคะ มีต้นเดียวค่ะซับทวีคูณ อันนี้ลูกไม้ใบหอกนะคะ สีเหลือบ สีสวยมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้หนูขออยู่ที่150 บาทนะคะ กระถางนี้ นี่ค่ะ ให้ดูสีกันชัดๆไปเลยนะคะ150ค่ะ อันนี้จะเป็นยักษ์ปักหลั่นนะคะ ยักษ์ปักหลั่นก็ต้นใหญ่แล้วนะคะ หนูให้ไป150 บาทนะคะ สูงประมาณ 20-30 เซนได้นะคะ ยักษ์ปักหลั่นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นใบหอกเหมือนกัน150ต้นที่2นะคะ ตัวนี้นี่ แอบติดด่างกลางใบนิดหน่อยนะคะ ปานตะวันนะคะนี่ค่ะปานตะวันหนูให้ไปอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสำหรับปานตะวันเป็นไม้โทนเข้มนะคะสีโทนเดียวกันกับพวกพญาขอมนะคะ นี่ค่ะ ก็แต่ตัวนี้ชื่อปานตะวันนะคะหลายคนอาจจะถามมาบอกว่ามันคล้ายๆพญาขอมเลยนะคะตัวนี้ไม่ใช่นะคะเขาชื่อว่าปานตะวันค่ะ80 บาทใบหอกต้นที่3นะคะ150 บาทค่ะ สีสวยนะคะสีเขาจะเหลือบๆนะคะเขาไม่ได้แบบ แดงก็แดงเลยนะคะมันเป็นเสน่ห์ของเขามากเลยค่ะตัวนี้พรมฤาษีนะคะต้นละ100 บาทค่ะพรมฤาษีจะก้านแดงนะคะตัวนี้อันดามันนะคะต้นละ100 บาทค่ะอันดามันนะคะไม้ฟอร์มใบดกนะคะตัวนี้นี่ค่ะพาวนะคะไซส์ที่ส่งก็จะเป็นไซส์4 นิ้วนะคะแต่ว่ากัดมาเรียบร้อยแล้วต้นอวบๆโตๆเลยนะคะตัวนี้ให้ไปราคา200 บาทนะคะพาว พาแวะมาดูลูกไม้พ่อนะคะตัวนี้เดี๋ยวในอนาคตจะมีมาแบ่งแน่นอนนะคะเดี๋ยวจะไปตั้งชื่อก่อนนะคะนี่ใบผิวสวยมาก อันนี้ชื่นบานนะคะชื่นบานสีชมพูนะคะตัวนี้ให้ไป100 บาทค่ะชื่นบาน องคลักษ์นะคะใบแข็งก้านแข็งนะคะตัวนี้แข็งมากๆนะคะ นี่ทรงดีนะคะมีหลายต้นอยู่ค่ะตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะสำหรับองคลักษ์ค่ะขุนพลอาสาศึกนะคะ150 บาทค่ะ ลายเส้นสวยมากนะคะตัวนี้ อันนี้จะเป็นศิ ไม่ใช่ศิลานะคะอันนี้เศรษฐีพลานแบบด่างน้อยนะคะ ตัวนี้ด่างน้อยให้ไป60 บาทค่ะกระถาง4 นิ้วนะคะ สีสวยมากค่ะตัวนี้นะคะเพียงแต่ว่าเขาด่างไม่เยอะค่ะตัวนี้อันนี้ลูกไม้นะคะหนูชอบเรียกว่าลูกไม้ผีเสื้อนะคะตัวนี้สวย นี่อันนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะนี่ค่ะเม็ดแดงๆสวยสีแจ่มนะคะใครชอบโทนชมพูก้านออกสีเข้มแบบนี้นะคะ80 บาทค่ะ เทพเทวาป้ายนะคะถ้าแบบป้ายจะเป็นแบบนี้ค่ะตัวนี้ให้ไปราคา150 บาทนะคะเทพเทวาป้ายกระถาง4 นิ้วนะคะแต่ฟอร์มล้นๆแล้วนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นลูกไม้ รหัสยอยักษ์นะคะให้ไปต้นละ60 บาทค่ะ นี่นะคะสีประมาณนี้ อันนี้ตับนักร้องนะคะสุรพลนะคะสุรพลตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะสุรพล เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะเจ้าจักรพรรดิด่างตัวนี้ให้ไป80นะคะเจ้าจักรพรรดิด่างค่ะนายดอกรักตอนเด็กๆจะเป็นโทนขาวแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่เขานะคะม่วงจรัสสกุลนะคะต้นละ100 บาทนะคะโทนม่วงนะคะเหมือนช่อดอกไม้เลยตัวนี้นะคะ100 บาทค่ะม่วงจรัสสกุลนะคะเป็นหนึ่งในไม้ม่วงไม่กี่ตัวนะคะตัวนี้ อันนี้ใบกลมน่ารักมากนะคะตัวนี้ตับจังหวัดนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะอันนี้ให้ไป150นะคะจังหวัดบุรีรัมย์ ใบแข็งการแข็งเหมือนกันนะคะตัวนี้สีสวย นี่ค่ะเวลาอยู่รวมกันเขาน่ารักมากนะคะใบกลมๆอันนี้นะคะจะเป็นสุโขทัยนะคะใบไทยตัวเก่านะคะตัวนี้จะออกโทนชมพูเปิดๆแบบนี้นะคะตัวนี้มีแบ่งกระถาง4นิ้ว50 บาทนะคะสุโขทัยนะคะสุโขทัยตัวนี้สวยมากนะคะนี่ค่ะตัวนี้ค่อนข้างหายากกว่าตัวใบยาวนะคะ นี่สวยมากเลยอันนี้ให้ไป50 บาทค่ะฤาษีโคบุตรนะคะ อันนี้เจออยู่1ต้นอันนี้ให้ไป50 บาทนะคะเริ่มลายๆมาแล้วค่ะอันนี้50นะคะฤาษีโคบุตรคุณใกล้นะคะไม้ป้ายเขียวนะคะข้างในกัดชมพูแบบนี้นะคะตัวนี้ให้ไป100 บาทค่ะ ค่ะอันนี้คือขุนพลอาสาศึกนะคะตอนโต สวยมากเลยแล้วก็ซ้ายมือนี่จะเป็น อำนาจนะคะอำนาจชื่อดีนะคะตัวนี้สีก็สวยเวลากัดนะคะตัวนี้ให้ไป150นะคะมีกระถาง4นิ้วแบ่งค่ะเพชรจินดานะคะเพชรจินดาก็มีแบ่ง100 บาทนะคะเป็นไม้ที่ใบใหญ่แล้วก็มีหูใต้ใบนะคะตัวนี้ก็เริ่ม หูมาแล้วค่ะนี่นะคะ เพชรจินดาค่ะตัวนี้นะคะ นี่ค่ะพามาชม อันนี้คือนายดอกรักนะคะนายดอกรัก ใบเขาจะเป็นทรงใบยาวๆแบบนี้นะคะตอนเด็กเขาจะเป็นสีขาว อันนี้เริ่มชมพูมาแล้วค่ะตัวนี้ก็จะมีตอนกระถาง4นิ้วแบ่งนะคะ80 บาทนะคะนายดอกรักตับวีรชนค่ะ อันนี้เป็นทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์ก็จะมีแบ่งกระถาง4นิ้ว70 บาทนะคะแต่ว่ายังไม่กัดสีนะคะจะเป็นโทนเขียวมาก่อนตอนเด็กๆเขาจะเขียวแบบนี้เลยนะคะนี่ ตัวนี้เวลากัดแล้วสวยนะคะทศกัณฐ์ อันนี้จอมดารานพรัตน์นะคะ ค่ะเลิศมงคลนะคะแอบเก็บใบเก่าทิ้งนิดหนึ่งนะคะ นี่เลิศมงคลก็จะออกโทนแดงแบบนี้นะคะสำหรับเลิศมงคลนะคะจะมีกระถาง4นิ้วแบ่ง100 บาทนะคะ เป็นโทนแดงแดงค่ะอันนี้กำลังกลางอยู่ นี่นะคะเดี๋ยวจะพาเดินชมในรางด้วยนะคะ นี่อันนี้คุ้มซักตอนโตนะคะสีมันจะออกแสดๆส้มๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นมีทั้งลูกไม้แล้วก็นะคะสีนี้จะเป็นลูกไม้นะคะแล้วก็ไม้มีชื่อค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะก็เดี๋ยวจะพาไปดูทีละสายพันธุ์นะคะนี่อันนี้ลูกไม้นะคะให้ดูชัดๆนี่เป็นออกโทนหวานๆนะคะตัวนี้ นี่อันนี้จะเป็นโทนแดงค่ะลูกไม้โทนแดงเหมือนกันนะคะแต่ข้างๆกันนี่จะเป็นกันหาชาลีนะคะแต่อันนี้เพิ่งโทนแบบเริ่มกัดนะคะยังกัดได้อีกนะคะตัวนี้ อันนี้ก็คังจินดานะคะที่หนูบอกว่าตัวเนี้ยแตกหน่อดีมากเลยนะคะ เมื่อกี้ก็เดินผ่านมาหนึ่งต้นนะคะในกล่องลืมให้ดูเลยนะคะคังจินดาค่ะก็กระถาง4นิ้วนะคะจะมีแบ่ง50 บาทนะคะแต่เดี๋ยวหนูไปเช็คจำนวนให้ก่อนนะคะตัวนี้ อันนี้ก็เป็นบรรดาใบไผ่นะคะแต่โทนนี้พอเพิ่ง ลงปลูกชุดใหม่นะคะโซนด้านซ้ายมือเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ นะคะเป็นลูกไม้นะคะตัวนี้ อันนี้คือ ต้นแม่ของกระบี่ในร้อยนะคะ2กอเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ มีแบ่ง150นะคะสำหรับต้นลูกเดี๋ยวหนูพาไปชมค่ะนี่ค่ะ พามาชมรอบๆสวนด้วยนะคะ อันนี้ยักษ์ตีเมฆนะคะ ยักษ์ตีเมฆมีแบ่ง200 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นยักษ์หายากนะคะอยู่ตับรามเกียรติ์ค่ะ สีสวยนะคะ ทรงใบดีมากเลย จริงๆตัวนี้เป็นไม้กัดเม็ดนะคะ แต่ว่าเม็ดขึ้นแล้วนะคะไซส์ที่หนูส่งเนี่ยค่ะอันนี้กระบี่ในร้อยนะคะ150 บาทนะคะ เป็นไม้ด่างนะคะ ไม้ด่าง ฟอร์มจะไม่สูงนะคะเขาเป็นสไตล์ไม้ใบไผ่ใบหอกนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะนพเก้าป้ายนะคะ ตัวนี้ให้ไป100 บาทนะคะนพเก้าป้ายค่ะอันนี้เป็นคมขวัญเขียวหรือคมขวัญเขียวนะคะ หนูขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้หนูชื่อไม่แม่นนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา200 บาท เป็นบอนเก่าหายากแล้วนะคะ ตัวนี้ คมขวัญเขียวนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นสีกาญจนาภิเษก แบบไม่ป้ายนะคะ แบบแผง นะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป40 บาทนะคะ ใบแข็งก้านแข็งมากค่ะ แล้วก็เริ่มกัดเม็ดมาแล้วนะคะ แต่เขาไม่ป้ายค่ะพาแวะมาดูดารานพรัตน์นะคะ กระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้ป้ายสวยมากนะคะ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคา500 บาทนะคะเผื่อใครสนใจดารานพรัตน์ป้ายนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาไปชมบรรดาแม่พันธุ์ด้วยนะคะ ที่หนูรวมๆไว้ให้เขาอยู่ที่เดียวกันนะคะ สวยมากเลย มีหลายต้นอยู่นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ อันนี้เป็นแพ็คคู่นะคะพญาหงส์นะคะต้นนี้เริ่มมีหูมานิดหน่อยแล้วนะคะ นี่ ไม่รู้ในกล้องเห็นชัดหรือเปล่านะคะ ใต้ใบนะคะ หูจะอยู่ใต้ใบ อันนี้จะเป็นต้นคู่กับนพเก้าป้ายนะคะนพเก้าป้ายหนึ่งต้น เนี่ยค่ะ กระถางคู่นี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป200 บาทนะคะ พิเศษให้เลย มีกระถางเดียวค่ะ อันนี้ลูกไม้เปอะชมพูนะคะ มีจุดด้วย อันนี้เบอร์2นะคะ ให้ไปราคา40 บาทค่ะ นี่ค่ะลูกไม้นะคะ ที่หูยกจะเป็นโทนนี้นะคะ สีนี้ตั้งแต่เด็กนะคะ สีสวยมากหูยกแบบนี้นะคะ หูมันจะลงมาถึงก้านนะคะ ตัวนี้150 บาทค่ะ ปิ่นรัดนะคะ ปิ่นรัดให้ไปราคา100 บาท ปิ่นรัดเป็นบอนเก่านะคะ ข้างในจะกัดชมพูนะคะ ตัวนี้ เพชรเจ็ดสีนะคะ ตัวนี้จะด่างน้อยหน่อยนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะ เม็ดชมพูก็เริ่มกัดมาแล้วค่ะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะก้านแดงใบแดงเงานะคะ ตัวนี้ให้ไป150 บาทค่ะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นิลทรัพย์นะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาท เป็นใบกลมๆแป้นๆนะคะ อ๋อ80ค่ะ ตัวนี้80 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หูใบยกๆนะคะ นี่ สวยมาก ตัวนี้ที่หนูให้ดูแม่ไปนะคะ มีแบ่ง150 บาทนะคะ กระถางละ150สวยเลย เอ็นไปทางเดียวกันนะเหมือนกันเดะเลยนะคะ มนเทียนทองนะคะ150 บาทค่ะ ใบยาวนะคะ ตัวนี้กัดออกส้มๆค่ะ นางเสือดาวนะคะ นางเสือดาวต้นละ50 บาทนะคะ นางเสือดาวเขาจะเป็นจุดๆแบบนี้นะคะ ทั่วทั้งใบเลย เนี่ยค่ะ สีชมพูนี่คือลูกไม้ผีเสื้อนะคะ ที่มีแบ่ง เนี่ยค่ะ มีแบ่งอยู่นะคะ ราคา80 บาท อันนี้หนูเลี้ยงไว้ใต้ต้นสาเกนะคะ ที่พามาชม เนี่ยค่ะ อันนี้พามาชมที่เก็บแม่พันธุ์ไว้นะคะสำหรับดารานพรัตน์นะคะ ก็วันนี้มีมาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ จดชื่อจด เบอร์โทรหนูไว้ได้เลยนะคะ 0642824363 นะคะ สามารถโทรสั่งได้ตลอดเลยนะคะ สนใจพันธุ์ไหนถามได้ค่ะ วันนี้ก็พามาชมบอนสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าฝนทำท่าจะมาแล้วนะคะ ก็มีข้อสงสัยในการเลี้ยงบอนหรือว่ามีข้อแนะนำนะคะ ก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้หนูขอไปแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เอาไว้เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกับหนูทุกๆเย็นนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะอ๋อไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ